ครับสวัสดีครับพบกับเราอีกเช่นเคย ยกบ้านซิ่ง Ep เจ็ดสิบหก นะครับผม วันนี้มาอยู่ที่ตากนะครับ เดี๋ยวมาชมหน้างานกันครับผม นะครับงานยกสูงนะครับผม ยกสูงเปลี่ยนเสาใหม่ทั้งหมดนะครับ นะครับ นะครับ ยกเป็นเสาเพื่อจะใส่ดินน้ำท่วมนะครับผม ยกจากระดับเก่าขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันเทเสานะครับผม ครับผมครับตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการลงเครื่องไม้เครื่องมือเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวทำการเทเสานะครับผม กำลังทำการเทเสาขุด footing นะครับเริ่มทำการขุดแล้วครับ เดี๋ยวไปชมการเทเสากันนะครับผม ครับผมครับตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการเทเสา เสร็จได้หนึ่ง step แล้วครับเดี๋ยวจะชม เดี๋ยวจะทำการ ยกนะครับผม ยกขึ้นจากระดับเก่าไปประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวไปชมการยกกันนะครับผม ครับ ทีมงานกำลังติดตั้งนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาชมการยกกันนะครับ ครับผมครับตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ เทเสาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม เทเสาและยกสูงครับนะครับยกจากระดับเก่าขึ้นไปนะครับประมาณเมตรยี่สิบนะครับผม ขอส่งงานนะครับยกไปซึ่ง Ep เจ็ดสิบหกครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิป ดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ